แอฟ ทักษอรวายอหนุ่มกรรชัยพร้อมพูดแบบนี้ อุ๊ยกันทั้งสตู ยังจำกันได้ไหมคะ ว่าพี่หนุ่มกรรชัย กำเนิดพลอยของเราเนี่ยเคยบอกกับแอฟ ทักษอรแต่งงานกับนนกุลพ่อจะใส่ซองให้เลยหนึ่งล้านบาท ซึ่งก็ทำเอาคนลุ้นหนักมาก อยากเห็นวันนั้นแล้ว หลังจากที่เชียร์และลุ้นสถานะของแอฟและหนุ่มนนกุลกันมาพักใหญ่ ล่าสุดทางช่องทางเพจโพลิพัทจัดให้นั้นก็ได้เผยโมเมนต์ที่แม่แอฟนั้นได้เดินไปหาหนุ่มกรรชัยพร้อมไหว้ย่ออย่างสวยแบบกุลสตรีไทย พร้อมทั้งบอกว่า ถ้าปีหน้าล้านหนึ่งแล้วปีนี้เท่าไหร่ ซึ่งงานนี้ก็ทำเอาคนทั้งสตูเชียร์แต่งเลย งานนี้ก็มีคอมเมนต์อาทิ ล่าสุดเจ้าบ่าวซ้อมคอร้องเพลง คู่ชีวิตรอแล้วค่ะ รีบไม่รีบดูเอาก็เตรียมตังแอดก็เตรียมชุดรอเลย อุ๊ย ขีปนาวุธก็มาค่ะงานนี้ ฮ่าฮ่าฮ่า เร็วติดจรวดจริงๆค่ะแม่เป็นต้น ว่าแต่แม่แอฟเนี่ยดูสวยขึ้นและเด็กลงทุกวันเลยล่ะค่ะ และเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆอย่าลืมกดติดตามค่ะ